เริ่มแรกเลยเมื่อเราหวีผมนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะแบ่งผมออกมา1ช่อแบบนี้เลย เมื่อได้ผม1ช่อแล้วนะคะ เราจะแบ่งผมตรงนี้ออกเป็น2ส่วนก่อนนะ พี่ตาลก็จะแบ่งผมออกมาเป็น2ส่วนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะจับผมนะคะ ช่อข้างๆตรงนี้นะคะ มา1ช่อ ไขว้ให้ไปอยู่ช่อฝั่งตรงข้ามแบบนี้ค่ะ 1ช่อแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะ พี่ตาลจะจับผมด้านข้างนะคะ 1ช่อนะคะ ไขว้ให้ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม เราจะได้ผมแบบนี้ค่ะ ช่อที่2นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ผม1ช่อด้านข้างนะคะ ตวัดไปไว้ฝั่งตรงข้ามแบบนี้ แต่ที่เพิ่มเติมจากนั้นก็คือ พี่ตาลจะจับผมด้านข้างนะคะ ช่อเล็กๆแบบนี้นะ มารวมด้วยอีก1ช่อค่ะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ วิธีที่ง่ายคือใช้นิ้วชี้นะคะ จิกผมขึ้นมานะคะ 1ช่อ แล้วก็เอามาไว้ฝั่งตรงข้ามแบบนี้นะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะไปจับผมด้านข้างนะคะ มารวมด้วย หลังจากนั้นนะ เราจะดึงช่อผมตรงนี้ให้ตึงๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปจนเก็บผมหมดศีรษะเลย จับผมนะคะ ไปอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็หยิบผมด้านข้างนะคะ ไปรวมด้วยแบบนี้นะ 1ช่อ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก็ข้างนี้นะ จับผมมา1ช่อนะคะ เอามาไว้ฝั่งตรงข้ามนะ แบบนี้นะ จับผมด้านข้างของเขา มารวมด้วยอีก1ช่อค่ะ หลังจากนั้นตรงกลางนะคะ เราจะหมั่นดึงไว้ให้แน่นนิดนึงก่อนนะคะ ให้พอตึงมือเท่านั้นพอนะคะ จับผมด้านข้างมา หยิบช่อข้างๆเข้ามารวมนะคะ ดึงผมให้ตึงๆ ข้างนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ขอ1ช่อนะ หลังจากนั้นหยิบผมข้างๆเข้ามารวมด้วยอีก1ช่อ แบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ น้องๆอาจจะสงสัยว่าพี่ตาลถักเปียอะไรคะวันนี้พี่ตาลสอนถักเปียก้างปลานะคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะ แค่จับผมนะคะ มาไขว้แล้วก็ทับกันเอาไว้แบบนี้นะ เห็นไหม ง่ายๆเลย หยิบช่อผมด้านข้างเข้ามารวมด้วยนะคะ ช่อผมข้างๆนะคะ เราพยายามหยิบให้เท่าๆกันนะคะ ในแต่ละช่อ เพราะว่าเมื่อเราหยิบเท่ากันแล้วนะคะ ช่อเปียของเราจะสวยค่ะ การถักผมเปียก้างปลานะคะ เราจะได้เปียที่ช่อเปียหลวมๆนะคะ สำหรับน้องๆนะที่ไม่ชอบให้หนังศีรษะเรานะคะ ถูกถักเปียแล้วตึงๆนะคะ เราก็มาถักเปียก้างปลากันค่ะ จะเป็นเปียนะคะที่หลวมๆนะคะ แล้วก็สวยๆด้วยนะ นี่นะคะ จับช่อผมนะคะ 1ช่อเอาไปไว้ฝั่งตรงข้าม หยิบผมช่อด้านข้างเข้ามารวมด้วยนะ ใช้นิ้วโป้งกดเอาไว้นะคะ เวลาที่เราดึงช่อผมนะคะ 1ช่อนะคะ เอามาไว้ฝั่งนี้ หยิบผมด้านข้างเข้ามารวมด้วย เราจะเก็บผมนะคะ ไปจนหมดศีรษะเลยนะ เก็บรวบให้หมดเลย ผม1ช่อ ไขว้ไปฝั่งตรงข้าม จับผมช่อด้านข้างเข้ามารวม แบบนี้นะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ หยิบผมมาไขว้1ช่อ เก็บผมด้านข้างเข้ามารวมด้วย แรกๆตอนเราฝึกนะคะ เราอาจจะพูดไปด้วยนะคะ หยิบผมด้านข้างมา1ช่อ เพื่อที่เราจะได้ทำได้นะคะ แล้วก็จับผมด้านข้างเข้ามารวมด้วยแบบนี้นะ เป็นการทบทวนตัวเราเองด้วยนะคะ เราจะได้จำได้นะคะน้องๆสามารถเข้ามาพูดคุยกับพี่ตาลได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ ช่อง Kanomtarn Studio นะคะ เวลาที่มีคลิปใหม่มาลงนะ เราจะได้มาฝึกทำผมง่ายๆด้วยกันนะคะ วิธีถักเปียสวยๆ วิธีถักเปียพื้นฐาน ทรงผมรับปริญญา ทรงผมออกงาน แม้กระทั่งทรงผมเชียร์ลีดเดอร์นะคะ น้องๆนะอยากให้พี่ตาลสอนทำผมทรงไหน สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างเลยและขอบคุณนะคะ น้องๆที่เข้ามาทักทายกันนะคะ เข้ามาแนะนำตัวแนะนำชื่อ พี่ตาลขอบคุณมากๆเลยนะคะ และยินดีมากๆเลยนะคะ ที่เราเข้ามาฝึกทำผมด้วยกัน แล้วก็เข้ามาทักทายกันค่ะ การฝึกทำผมนะคะ เมื่อเราฝึกทำบ่อยๆนะ เราจะชำนาญนะคะ แล้วเราก็จะทำได้เก่งขึ้นสวยขึ้นนะคะ น้องๆนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะรู้สึกว่า พี่ตาลทำไมหนูทำไม่ได้สักที พี่ตาลทำไมไม่เห็นดูทำง่าย แต่ทำไมเวลาหนูทำแล้วมันยากจังเลย การทำผมนะคะ ก็เหมือนกับการที่เราฝึกร้องเพลงชาตินะคะ ฝึกเขียนกอไก่นะคะ ที่เราฝึกไปเยอะๆนะคะ เราก็จะเขียนสวยนะคะ แล้วเราก็จะเก่งด้วย เหมือนกับเวลาที่เราหัดร้องเพลงครั้งแรก เราก็ยังร้องไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายังไม่ชินนั่นเองละค่ะ นี่นะคะ พี่ตาลจะ ค่อยๆดึงไว้ด้วยนะคะ ประคองเอาไว้นะคะ วันนี้นะคะ พี่ตาลสอนถักเปียก้างปลานะคะ สำหรับน้องๆที่เพิ่งเปิดเข้ามาก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ พี่ตาลมีทรงผมเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นทรงผมสั้น ทรงผมประบ่า ทรงผมยาวนะคะ ก็มีหลายๆทรงไว้ให้เราได้ดูกัน หรือแม้แต่คลิปสอนติดกิฟต์นะคะ ไปโรงเรียนนะคะ ถ้าน้องๆที่ยังต้องติดกิฟต์ไปโรงเรียนอยู่ น้องๆม.ต้นนะคะ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูที่ช่อง Kanomtarn Studio ได้เลยนะคะ เมื่อเราพอแล้วนะคะ เราจะใช้หนังยางมัดตรงปลายผมให้แน่นเลย พี่ตาลจะเลือกใช้หนังยางที่ใสๆนะคะ จะได้เป็นการซ่อนหนังยางไปในตัวด้วย ตรงนี้นะคะ พี่ตาลจะยังไม่มัดแน่นก่อนนะ จะมัดแค่2รอบเอาไว้ เพราะว่าเดี๋ยวพี่ตาลจะมาดึงช่อเปียตรงนี้นะ ให้ดูหลวมๆนะคะ จะได้เพิ่มความสวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันค่ะ วิธีการก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวพี่ตาลนะคะ จะดึงช่อเปียให้เขาขยายออก จะเริ่มตั้งแต่ด้านล่างนะคะ ที่อยู่ชิดกับหนังยางมากที่สุดเลย แล้วจะค่อยๆดึงขึ้นมาทีละช่อนะคะ เพื่อให้ช่อเปียของเรานะคะ ใหญ่ขึ้นนะคะ พองขึ้นนะคะ จะเพิ่มความสวยงามให้กับเปียของเรานะคะ ได้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะค่อยๆดึงนะคะ ทีละช่อนะ แบบนี้นะ ขยายเขาออกมา เมื่อเราได้ช่อเปียนะคะ ที่มีความพองนะคะ จนเราพอใจแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดนะคะ ตรงผมที่เขาไม่เรียบร้อยนะคะ โดยใช้ด้ามหวีนะคะ ที่ยาวๆแบบนี้นะคะ ใช้ด้ามหวีช่วย ใช้ด้ามหวีค่อยๆเกลี่ยนะคะ แบบนี้นะ ใช้ด้ามหวีค่อยๆทำให้เขาขยายก็ได้นะคะ เมื่อเราพอแล้วนะคะ ตรงปลายนี้นะคะ เราจะมัดหนังยางให้แน่นนะคะ อีกรอบหนึ่ง ถ้าหากว่ามีโบนะคะ ก็ใช้โบผูกได้เลย แต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีโบนะคะ เดี๋ยวพี่ตาลจะซ่อนปลายผมเอาไว้นะคะ โดยการที่พี่ตาลจะจับปลายผมนะคะ เข้าไปอยู่ด้านในเปียนะคะ แบบนี้นะ หลังจากนั้นจะใช้หนังยางมัดนะคะ เขาเอาไว้อีกหนึ่งรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นวิธีการถักเปียก้างปลานะคะ ที่ขั้นตอนไม่ยากเลย เราค่อยๆทำนะคะ ยิ่งฝึกนะคะ เราจะยิ่งเก่งนะคะ ยิ่งเราทำบ่อยๆ เราจะเกิดความชำนาญนะคะ และเราก็จะถักเปียได้สวยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ค่ะ คลิปนี้นะคะ พี่ตาลไปก่อนนะคะทุกคน แล้วคลิปหน้านะ เรามาฝึกทำผมสวยๆด้วยกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
Mind. So mama, don't stress your mind.